เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาที่เป้ารถสวยๆอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับ ปี สองพันสอง สวยๆ ราคาไม่แพงครับ สุดประหยัดสมรรถนะดีครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ รถพร้อมใช้งาน สีสันเงางามนะครับ ล้อแม็ก มีเครื่องเสียงครับ ภายในสะอาดมากๆครับ อุปกรณ์ความอำนวยความสะดวกต่างๆ มีให้ครบครันนะครับ ตัวถังเดิมสนิทนะครับ รถเดิมๆ ยางอะไหล่มีครบ เครื่องมือท้ายรถมีนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ ก็ล้างทำความสะอาดหน่อยก็เอี่ยมเลยนะครับ ห้องเครื่อง ระบบเครื่องยนต์ แอร์ ไฟฟ้าสมบูรณ์ครับ พร้อมเดินทางไกลได้สบาย เล่มทะเบียนเดิมพร้อมโอนครับ มีรับผิดชอบการโอนให้ด้วยนะครับ เจ้าของรับผิดชอบการโอนด้วยครับคันนี้ ราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ Honda Civic Dimension เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสีครีมครับ เบาะสภาพดีไม่ขาดนะครับ สวยสะอาดสะอ้านครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ